คือว่าเวลาเรามาดูมันปุ๊บมันก็มา รอเรามันก็มาเอาหัวมาชนเรานั่นครับ
อ๋อมันเหมือนกับทักทายเรา
ครับ
อันนี้คือความสุขเลยเคยคิดเมื่อก่อนไหมว่าอยากเลี้ยงนี่
เมื่อก่อนผมก็ไม่อยากเลี้ยงหรอก
ครับท่านสังเกตดีๆนะผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นสแลนเนาะ
ครับ
รางอาหารก็เป็นสแลนสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับคุณอา
เพราะว่าไอ้ตาเวลาฝนสาดมามันจะได้ไม่ค้างอยู่มันจะ
สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับเป็น safe house ของวัวเลยนะผู้ชมครับวัวอยู่ดีกินดีนอนดีเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณอาแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับกับผมนายอนบรุ่งเรืองครับ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านละเอหมู่สิบแปดตำบลเฉนียงครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวผู้ชมกันครับอันนี้นะผู้ชมครับเป็นคอกวัวนะครับแต่ว่าล็อกกุญแจเรียบร้อยเลยนะครับทำไมต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ไม่ได้อยู่ด้วย
อ๋อคือบ้านเราอยู่ไกล
ครับ
ถ้าล็อกนี้ก็สบายใจเนาะ
ครับ
อย่างน้อยได้นอนหลับเต็มอิ่มนะครับ อ๋อผู้ชมครับกางมุ้งหมดเลยเหรอครับคุณอา
ครับ
มันช่วยได้ไหมครับกางมุ้ง
มันก็ช่วยได้อยู่ป่ะ
ช่วยได้แต่ไม่ถึงกับว่าดีที่สุดใช่ไหมครับอืม
ครับ
สามารถ ป้องกันยุงได้
ครับ
วัวก็ได้นอนสบายเนาะ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับเข้ามาข้างในก็ต้องร้องว้าวเลยนะผู้ชมครับ พื้นเป็นปูน
ปูนล็อกหนึ่ง
สุด ปูนล็อกหนึ่งก็คือบริเวณที่วัวยืนกิน
ไม่อันนี้อันนี้พื้นปูน
อันนี้พื้นปูนหมดเลย
ครับจะเทไป เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเททั้งหมดเทใหม่
อ๋อ ก็คือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะเทปูนให้หมดเลย
ครับ มีน้ำท่วมหน่อย
เมื่อก่อน เมื่อก่อนคือเป็นดินถูกต้องไหมครับพอเทปูน
ครับดินสามล็อก
พอเทปูนไปแล้วเป็นเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
มันก็ดีครับไอ้โกยขี้ออกง่าย
โกยขี้ออกง่าย
ครับ
แล้วก็มีข้อดีอะไรอีกครับทีนี้
คือว่ามันก็ไม่แฉะเหมือนครับ
ไม่แช่ วัวอยู่สบายเลยเนาะโอ้ผู้ชมครับ
ครับ
สังเกตนะครับว่าวัวอ้วนทุกตัวเลย เป็นเพราะอะไรครับนะ
คือว่าหาหญ้าให้กิน ทุกวัน
อ๋อเราให้กินดีอยู่ดีเนาะ
ครับบางบางเจ้าเขาก็ไม่มีหญ้าให้กินก็ต้องกินฟางกินอะไรบ้าง
อ๋อ ครับผม ก็คือที่นี่ให้วัวกินดี
อ่า
อยู่ดี
ครับ
นอนหลับสบายนะผู้ชมครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วัวอ้วนเนาะหนึ่งก็คือกางสแลนนะผู้ชมครับแล้วก็พื้นเป็นปูนทำความสะอาดง่ายแล้วก็กินหญ้าอิ่มด้วยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
ก็ให้กินไอ้พวก ช่วงเช้าก็ให้กินพวกไอ้รำหยาบ
รำหยาบ
ครับแต่ก่อนกินรำหวานเลยมันเพื่อมันแพงเลยให้กินรำหยาบ
อ๋อปรับเลยปรับหน่อย
ครับ
<laughs> อ๋อครับ
ไอ้ ทีละถ้วยสองถ้วยอย่างนี้
ครับ ใส่บนฟาง
ตอน ไม่ใส่กับไปไอ้นี่ครับ
ใส่กระบะให้มันกินอ๋อ
ครับ พอสายสายก็ใส่หญ้าให้มันกิน
ครับผมตอนเย็นแล้วครับก็
ตอนนี้ก็ใส่หญ้าให้มันกิน
ให้กินอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็จบเลยโอ้
ครับตอนเที่ยงก็บางทีก็ต้นกล้วย หั่นต้นกล้วยมาก็คลุกกับรำให้มันกิน
สับ อ๋อแสดงว่าประหยัดต้นทุนพยายามที่จะประหยัดต้นทุนเนาะ
ครับ บางคนเขาก็ซื้อแต่ข้าวโพดสับให้โอ้ไม่มีเงินซื้อหรอกมันแพง
ก็คือเหมือนที่คุณอาบอกนะว่าเมื่อกี้รำหวานมันแพงใช่ไหมคุณอาก็ปรับปรับมาเป็นรำหยาบ
ครับ ครับ
ก็คือลดต้นทุนแต่ว่าอย่างน้อยวัวก็ต้องได้กิน
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
อ๋อผู้ชมครับวัวที่นี่กินหญ้าดีมากๆเลยเนาะ
ครับ
ทำไมถึงกินดีจริงเลยครับคุณอา
ว่า มันกินมันกินหญ้าประจำเนาะถ้าใส่ฟางให้มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก
อ๋อคือไม่ชอบกับฟางเลย
ครับ
ถ้าใส่หญ้านี่กินดีเลยเนาะโอ้ตัวนี้มันอ้วนจนจะ
ตัวนี้ท้องอยู่ครับประมาณ
ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือน
ครับ
ตอนนี้ผสมอะไรไปครับเนี่ย
ผสมบรามันครับ
ผสมบรามัน
ครับ
ที่นี่หลักๆแล้วนี่ชอบเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ
ก็แล้วแต่คนชอบครับบางทีก็เล่
บางทีก็บรามัน
ครับ
บางทีก็บีฟ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเลี้ยงตามตลาดเลยถ้าตลาดชอบวัวอะไรก็เลี้ยงวัวลักษณะนั้นโอ้เยี่ยมเลยพี่
ครับ แต่ตัวไอตัวขาวนี่มันไม่ชอบเล่
ทำไมครับ
ถ้าเอา มาผสมมันไม่ให้ขึ้นมันวิ่งอย่างเดียวถ้าเอาบรามันมา
อ๋อมีอย่างนั้นอีกวัวเลือก
อยู่เลย ครับ ครับ
ตัวผู้อีกโอ้
ครับผสมเทียมก็ไม่ได้
ผสมเทียมก็ไม่ติดอีกอืมท่านสังเกตดูนะครับผู้ชมบริเวณที่
ครับ
วัวยืนกินหญ้านะคุณอามีงบ ก็คือมีเงินแค่นี้เนาะก็เลือกได้ก็คือเลือกแค่บริเวณที่วัวยืนกินหญ้าถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรครับถึงเทแค่บริเวณที่
ว่าตรงนี้มันชื้นเวลามัน
กินเยี่ยว
กินเยี่ยวตรงนี้มันก็แฉะก็เลยต้องเทไว้
อ๋อ ครับผมพอเทแล้วมันก็แห้งเนาะ
ครับ
วัวก็ยืนกินหญ้าสบายถูกต้องไหมครับแต่ว่าพอมีตังเนาะอนาคตก็จะเท
ครับ เททั้งหมดเลยครับ
เทให้ทั้งหมดเลย
เกี่ยวข้าวเสร็จก็เทหมดเลย
เพราะว่าเราจะโกยขี้วัวง่าย
ครับ
แล้วมีคนมาซื้อขี้วัวไหมฮะ
ก็มีอยู่ในหมู่บ้านครับ
อ๋อคือถ้าขี้วัวไม่ผสมดินเนี่ยคนที่ซื้อดินซื้อปุ๋ยอ่ะเขาชอบเนาะ
ครับ
แต่ถ้าขี้วัวที่ผสมดินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซื้อกันอืมหนึ่งละเลี้ยงวัวได้วัวด้วยได้ขายขี้วัวด้วย
ครับ อันนี้ก็เวลาได้เยอะๆก็เอาไปแห้งแล้วก็ไปไว้ตรงนั้นแล้วก็หมักอยู่ในกระสอบนั่นครับ
อ๋อเราหมักขี้วัวด้วยคือแกลบนะผู้ชมครับที่คุณอาโรยไว้บนอุจจาระวัว สาเหตุที่โรยไว้เพราะอะไรคุณอา
คือว่าเวลาเราจะโกยช่วงเช้า มันจะโกยง่าย
อ๋อคือตอนเช้านี่เราเอาขี้วัวออกตลอดเลย
ครับออกมากองไว้ตรงนี้
ไม่ให้มีขี้อยู่ในนี้เลย
ครับไม่จะเอามากองไว้ก่อนแล้วค่อยโรยไปหูไปไปพักฝั่งนู้น
อ๋อก็คือ เอามาออกไว้นี่แล้วก็พักไว้นู่นให้มันแห้ง
ครับ ครับ ครับ
พอแห้งแล้วก็กรอกใส่ถุงโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเอ๊ะสังเกตนะผู้ชมครับว่ามีวัวไอ้เขาเรียกวัวอะไรครับนี่
ไทกี้ครับ
ไทกี้ ทำไมยังเลี้ยงอยู่ครับ
เอาแฟนก็ชอบครับ
อืม
เราเห็น
มันน่ารักดีเนาะโอ้มันกระทัดรัดนะผู้ชมครับตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับวัวไทกี้นี่
เขาชอบ ครับ สองหมื่นครับ
สองหมื่นเลยเหรอตอนนั้นซื้อมาท้องใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ ให้ลูกดีไหมครับวัวไทกี้นี่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย เลี้ยงครับเพิ่งครั้งนี้แหละครับ
อ๋อ เพิ่งเลี้ยงครั้งแรกเลย
ครับแฟนก็ซื้อมา
มันมีข้อดีอะไรบ้างครับที่เราเลี้ยงมานี่ลักษณะเด่นๆของมันเลย
เพราะมันก็กิน กินดี
กินดี
ครับ
กินไม่เลือก
ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าไอ้พวกนี้ไม่กินเอามาให้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้กินแน่นอนอ๋อคือความตั้งใจเราเนาะเราอยากจะซื้อวัวนี้มาลองเลี้ยงดู
ครับ ครับ ครับ
ตั้งใจอยากจะเลี้ยงดูเฉยๆนี่แหละเนาะว่า
ครับ
ถ้าผสมสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ไปแล้วจะเป็นยังไงถูกต้องไหมครับ
ครับ
อันนี้ท้องแรกหรือท้องที่สอง
อันนี้ท้องที่สองครับ
ท้องแรกผสมอะไรครับคุณนะ
ท้องไอ้ท้องแรกก็อยู่กับเจ้าของที่ซื้อมาครับ
อ๋ออันนี้ท้องที่สองนี้ผสมอะไรครับ
อันนั้นก็มาจากนู้นเหมือนกันนะครับแต่เจ้าของเขาไม่ได้บอก
ติด ไม่ได้บอกอ๋อก็รอลุ้นเอาเนาะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ครับท่านสังเกตดีๆนะผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นสแลนเนาะ
ครับ
รางอาหารก็เป็นสแลนสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับคุณอา
เพราะว่าไอ้ตาเวลาฝนสาดมามันจะได้ไม่ค้างอยู่มันจะร่วงไปหล่นไปข้างล่างหมดเลย
อ๋อมันจะไม่ขัง
ครับ
คือถ้าเราใช้พวกพลาสติกพวกไม้นี่ชื้นแน่นอนเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นราก็ได้เนาะผุพังไปเนาะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราทำสแลนอย่างนี้นะผู้ชมครับนี่ฝนสาดมาปุ๊บก็ลงไปเลย
ครับ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีด้วย
ครับ
ถูกต้องไหมครับถ้าหญ้าชื้นๆมาถ้าวางมันก็มีสิทธิ์ที่จะแห้งได้เนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับโอ้แสดงว่าเราเจอปัญหามาเรียนรู้จากปัญหา
ครับ
แล้วก็มาประยุกต์ใช้โอ้เยี่ยมตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
หั่นกล้วยครับ
อ๋อ
ก็หั่นแบบนี้นะครับ
สไลด์อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับบางบางคนเขาก็มีเครื่องเครื่องบดเครื่องเครื่องสับ
ครับผมเครื่องสับแต่ว่าเรานี่เอา
ครับ ใช้มีดครับใช้มีดครับจะทำอย่างนี้เลยครับ
ใช้มีด แต่ว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วทำไมถึงยังทำได้อยู่ครับ
แล้วก็ บางๆเราก็หั่นเตรียมไว้
อ๋อเตรียมไว้ให้วัว
พอถึงเวลาเราก็ เอาไปใส่ให้มันกินช่วงเที่ยง
มันกินดีไหมครับ
ครับผสมกับรำหมูกินหมดแป๊บเดียว
ลดช่วยลดต้นทุนได้ด้วย
ครับ
อ๋อต้นกล้วยนี้ฟรี
ฟรีครับ
อ๋อแสดงว่าคนที่ไม่มีอาหารไม่มีต้นทุนเนาะ
ครับ
เราสามารถที่จะใช้แรงเราได้แล้วก็ทำให้วัวกินอิ่มได้เนาะ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับเป็นทางเลือกได้เหมือนกันนะครับคือตอนนี้พี่เลี้ยงวัว เท่าที่พี่เลี้ยงไหวถูกต้องไหมครับถ้ามากกว่านี้เลี้ยงได้ไหม
โอ้ตายเลย
<laughs> ตายเลย
บาง ครับขนาดผู้พันเขาเกษียณมา เขาเริ่มครั้งแรกแปดตัวเลยโอ้ผู้พันเอ้ยไปหาหญ้าที่ไหนให้กิน
อ๋อคือสิ่งที่พี่อยากจะบอกเนาะเลี้ยงตามกำลังเราถ้าเราเลี้ยงพอดีเนี่ยมันจะทำให้มีความสุข
ครับ
ถูกต้องไหมพี่แสดงว่าตอนนี้คือความสุข
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกินกำลังเรามันจะเป็นความทุกข์ถูกต้องไหมพี่
ครับ
อ๋อโอเคผู้ชมครับฉะนั้นคนที่เลี้ยงวัวนะครับก็ฝากแล้วกันเลี้ยงตามกำลังเนาะอย่าให้บ้ากำลัง <laughs> อย่าให้เกินแรงนะผู้ชมครับมันจะเป็นความทุกข์มันจะไม่ใช่ความสุขเนาะอืม
ก็ว่าเวลา เรามาดูมันปุ๊บมันก็มา รอเรามันก็มาเอาหัวมาชนเราครับ
อ๋อมันเหมือนกับทักทายเรา
ครับ
อันนี้คือความสุขเลยเคยคิดเมื่อก่อนไหมว่าอยากเลี้ยงนี่
เมื่อก่อนก็ไม่อยากเลี้ยงหรอกพอแฟนเขาอยากเลี้ยงเขาเลยต้องทำตามเขา
อ่า ทำตามแฟน
ครับ
แรกๆโดนบังคับถูกต้องไหมครับแล้วพอเลี้ยงไปนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่บังคับแล้วทีนี้
มันก็ ครับ
มันมันเปลี่ยนเป็นยังไงครับทีนี้
มันมันมีความสุขครับ
มีความสุข
ครับเราทำงานอย่างอื่นเสร็จพอถึงเวลาเราก็ เตรียมไปตัดหญ้ามาให้วัว
โอ้มีมีเป้าหมายชัดเจนมีความตั้งใจด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีความสุขด้วย
ครับ
อืมสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็คือว่า เราเลี้ยงวัวมาเราก็มีความสุขก็ต้องหาหญ้าให้เขากินแล้วเราจะมีกำลังใจเห็นวัวกินดี
อืม ครับผม ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอาสั้นๆได้ใจความนะผู้ชมครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ผู้ชม มีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ